คุณลุงหงอกแน่อุดรอายุ หกสิบ ปี พาเราขี่สามล้อถีบเที่ยวรอบๆตลาด และเล่าให้เราฟังว่า เริ่มถีบสามล้อมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปี โดยในสมัยนั้นค่าบริการสามล้อเพียง สี่ถึงห้า บาทเท่านั้น แม้ว่ารายได้ในแต่ละวันไม่มากนัก แต่คุณลุงหงอกก็จะยังสานต่ออาชีพนี้ต่อไป เพราะเป็นอาชีพที่หล่อเลี้ยงครอบครัวตลอดมา
แล้วสมัยนั้นนี่สามล้อสามล้อถีบนี้มันมีมีเยอะไหมคะ
เยอะเยอะมากเลยแหละ เยอะมาก
เยอะ
เขาขายออกไปเรื่อย มันสู้สะพานไม่ไหว
และส่วนใหญ่ผู้ที่ใช้มาผู้ที่มาใช้บริการเนี่ยครับ
เออ คนขาประจำ เพราะเออเขา
เป็นขาประจำ
เขาจำหน้าได้เขาขึ้นเรา ถ้าจำหน้าไม่ได้เขาไม่ขึ้นเรานะ ไม่ขึ้น
ด้านยายปราณีเป็นลูกค้าเก่าแก่อีกรายที่ใช้บริการสามล้อถีบอยู่บ่อยครั้ง เปิดเผยความรู้สึกและความผูกพันให้ทีมข่าวได้รับฟัง
สิบบาทแล้ว
อะไรนะ ไม่เอาไม่กล้านั่ง <laughs> อา
แล้วถ้า ปลอดภัยกว่าด้วยหรือว่าไงครับ
ปลอดภัยกว่า
ถึงแม้ว่าอาชีพสามล้อถีบในชุมชนพระประแดงจะลดจำนวนน้อยลงแต่ก็ยังมีผู้ใช้บริการอย่างไม่ขาดสาย
สามล้อถีบนับเป็นสีสันและกลิ่นอายบนวิถีชีวิตอันเก่าแก่ ที่ยังคงดำรงอยู่ถึงยุคปัจจุบัน แม้ขณะนี้จะหลงเหลืออยู่เพียงไม่กี่คันแล้วก็ตาม แต่สามล้อถีบก็ยังอยู่เป็นลมหายใจของคนส่วนหนึ่งในชุมชนพระประแดงแห่งนี้ มนูมาตรวงศ์ถ่ายภาพ อับดุลรอฟุต ฮยีสัน นิวทีวี รายงาน.